เดี๋ยวพาไปชมมะม่วงทุกคน มันจะยังเหลือเยอะอยู่ไหม นี่แหละค่ะ ชีวิตครีเอเตอร์จ้า อยากจะดัง อยากจะปัง ยังไม่ถึงเวลาของเรา แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะจ๊ะ ที่เป็นมะม่วงเบานะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้มันออกมาด้านนอกเนาะ วันนั้นเราไปถ่ายข้างในกันจ้ะเพื่อนๆ ส่วนอันนู้นเป็นบ้านของข้อยจ้ะ ก็จะมีต้นขนุน นู่นขนุนกำลังโตจ้ะทุกคน อันนั้นจะเป็นต้นมะม่วงเบาเนาะทุกคน นี่ถ่ายให้ดูจ้า วันนี้แดดแรงมากเลยเพื่อนๆ ค่อยข้ามถนนมาเมื่อกี้ จะพามาชมมะม่วงเบาบ้านน้องเนี่ยจ้ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่มะม่วงคนละพันธุ์ นี่จ้าทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นของบ้านค่อยแล้วนะ เพราะว่าวันนั้นคุยกันแล้วว่า ถ้าออกมาฝั่งนี้ก็แสดงว่าเป็นของเราทุกคน นี่เพื่อนๆ น่าจะติดทุกลูกอยู่นะเนี่ย ทุกคนดู โอ้ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่จ้ะทุกคน แล้วก็นี่ อันนี้พอกินแล้ว นี่ โตแล้วค่ะตรงเนี้ย พวงเนี้ย เดี๋ยวเอาไปกินสักสองลูก อุ้ย ร่วง นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกัน นี่เลยทุกคน ถ้าออกมาฝั่งนี้ก็คือเป็นของค่อยนะทุกคน นี่มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมกัน อัปเดต อัปเดตมะม่วงทุกคน มันมีหลายรุ่นมากเลยอ่ะ ออกมาฝั่งนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่เนาะเพื่อน อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน เกือบโทรศัพท์ร่วง อันนู้นก็เริ่มโตแล้วจ้ะ เนี่ย ด้านบน ทุกคน เห็นไหม นี่จ้ะ มาชมบรรยากาศ ที่จริงร้อนนะเนี่ยทุกคน ร้อนร้อน แดดร้อนมาก นี่ นี่ บรรยากาศทุกคน ตอนนี้เที่ยงนะคะ ถ่ายคลิปตอนเที่ยง จะเที่ยงแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆจ้า สู้ไปด้วยกัน